เอาละก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ และในวันนี้นั้นผมก็อยู่ใน map The stocking battleground นะครับ และในวันนี้นั้นผมก็มีเพื่อนมาเล่นด้วย ซึ่งก็คือคนเก่าคนเดิมนั่นก็คือเพื่อนสนิทของผมนั่นเองก็คือ สิบสี่ วาย หรือว่าไอ้นี่นั่นแหละ ส่วนอีกคนด้านข้างนั่นก็คือน้องมันนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็เอาน้องของมันมาเล่นด้วยนะ ในตอนนี้ผมก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกนะครับ เพราะว่าในตอนนี้นั้นยอด sub หรือว่ายอด subscribe ของผมเนี่ยมันใกล้ถึง หนึ่งพัน sub แล้ว เพราะว่าในตอนนี้ยอด sub มันก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้า คนแล้วไง มันก็เหลือประมาณ สามร้อย sub นะก็จะถึง หนึ่งพัน sub แล้ว พอถึงเวลานั้นความฝันของผมก็จะได้เป็นจริงสักทีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นหรือว่านานมาแล้วผมก็เคยพูดไว้แล้วไง ว่าผมอยากถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆ จึงจะได้มีผู้ติดตาม จะมีคนคอมเมนต์หรือว่าให้กำลังใจอะไรประมาณนั้น น้องกูมาอ่อนให้มันหน่อยมันเพิ่งอายุ หกเจ็ด โอ้โห ก็รู้อยู่แหละ เพราะว่าผมก็ไปหามันทุกวันไง ไม่ใช่ทุกวันหรอกนานๆทีก็จะไปหามัน เอาเป็นว่าในตอนนี้เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าฝ่ายไหนจะเป็นคนที่โดนรังแก หรือว่าจะเป็นตัวผมเองที่จะโดนรังแก งั้นเราไปดูกันเลย ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็จะขอเปลี่ยนตัวละครก่อนนะ เพราะว่าผมก็เล่นตัว Hero Hunter นี่หรือว่าตัวหมัดสีฟ้าๆอันเนี้ย ตัวนี้กับเออไซตามะไม่ค่อยเป็น ผมก็จะเล่นเป็นตัวของเอออันนี้เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกวนกูทำไมอ่ะ โอ้กวนตีน แป๊บนะผมขอเปลี่ยนตัวละครก่อน ตอนนี้กูโดนรังแกอยู่กูรับไม่ได้ มาครับทีนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นตัวกระบองเหล็กเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตัวนี้ผมก็เล่นค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าปัญหาของผมในตอนนี้ก็คือเน็ต ping ครับ เดี๋ยวดูทุกคนดูนะ อันนี้ผมกดพุ่งใช่ป่ะ เดี๋ยวนี่ เห็นป่ะ นี่แหละคือปัญหาของผมในตอนนี้ก็จำเป็นต้อง spam skill ไปอะไรประมาณนี้มันก็จำเป็นแหละ เพราะว่าแม่งเน็ตกูก็ ping แบบนี้มาได้สองสามวันแล้วก็มันจะยากลำบากตรงนี้แหละ ส่วนบ้านมันนั้นเน็ตโคตรดีเลย เพราะว่าเสาหรือว่าเสาเน็ตเนี่ยมันอยู่หลังบ้านมาเลย เน็ตดีมากจนแบบ อือหือ ไม่มีกระตุกเลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ต้องยากลำบากเพราะว่าจับมันไม่โดนแถมกด skill ก็ไม่ออกอีก นี่แหละคือปัญหาดู ดูสภาพ กด skill มาได้พันปีก็ยังไม่ออกเลยสัก skill โอ้โห ดู อันนี้คือกด skill สองไปแล้วนะ ยังไม่ออกอีกเลย โอ้โห จบเลยละชีวิต จะเล่นได้ไหมเนี่ย แม่แถมไม่พอแม่งข้อความก็ยังมาเด้งอีก โอ้จบละ ข้อความมาเด้งก็ยังแหลกอีก โอ้โห เจริญแล้วทีนี้ผมจะไหวไหมเนี่ยไอ้เจ้ากูโดนลุมมากูรับไม่ได้ มันก็ยังเอาน้องมันมาอีกเนาะโอ้โห เอามาเอามากวนส้น เอามากวนส้นตรีนะ <laughs> เจ็บระเบิดเหรอ โอ้ย มันจะแหลกไปไหนครับ มันจะแหลกไปไหน กระตุกแบบนี้ผมเล่นไม่ได้ ผมเล่นไม่เป็น ดูสภาพอืม
เมรัมเด
คนเครื่องกากก็แบบนี้แหละครับ หัวร้อนแล้วนี่ <laughs> มันเน็ตช้า เน็ตช้าไม่พอโทรศัพท์ยังมาแหลกอีก โอ้โห ดู กูรับไม่ได้อะ ส่วนน้องมันก็ทำอะไรไม่รู้ตรงนั้นดูสภาพ อื้อหือ เดี๋ยวคือคอมโบแล้วก็ไม่โดน คอมโบว่าวครับ เดี๋ยวฟาดน้องมันก่อน เอา stamina ฟรี เดี๋ยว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 โอ้โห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  แลกไปไหนวะ ตอนเล่นที่โรงเรียนทำไมมันไม่แลกขนาดนี้ฮะ ลื่นปื๊ดเลยนะ ผมบอกจริงอะตอนที่ผมอยู่โรงเรียนเนี่ย ลื่นมาก ลื่นถึงระดับที่ว่า เอ่อ คอมโบทีนี่แทบจะติดทุกนัดเลยก็ว่าได้ แต่อันนี้ก็คือดูสภาพนี้แล้วน่าจะเล่นไม่ได้หรอก โอเคจัดไป เออ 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 กูจะเล่นตอนไหนกูยังไม่รู้เลยอ่ะ เน็ตมันปิงขนาดนี้จะเล่นได้ไหมเนี่ย รับไม่ได้ เน็ตผมปิงเกินไป เดี๋ยวน้อง น้องมันเกือบตายแล้ว น้องมันเกือบตาย ต้องได้ ต้องได้ โอ้โห โอเคได้ละ stamina ฟรีครับทุกคน ได้มาตัวหนึ่งแล้วนะ หนึ่ง kill แล้วนะ kill เนี้ย เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ไว้ด้านบนคลิปนะ ผมว่าผมฆ่าได้กี่คนละ ในแต่ละครั้ง เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ตรงนั้นแหละ ทุกคนก็ดูไป แต่ตอนนี้ผมคงไม่ได้เห็นหรอก เพราะว่ายังไม่ได้ตัดไงเออ ขนาดเน็ตปิงขนาดนี้ยังเล่นได้เนาะ ค้างอีก โอ้โห เจริญ มันวาร์ปได้ โอ้โห มันเน็ตปิงไปไหนวะ ดู โอ้โห มันจะเกิดขึ้นกับผมเวลาที่อัดคลิปอยู่ตลอดเลยอะ รับไม่ได้ ดู ค้าง ค้างมากๆ เออ เอาน้องมันไปไหนแล้วอะทำไมเหลือแค่พี่มันวะ เออ พี่น้องเกิดพี่แล้ว โดนหนึ่งที ไม่ต้อง ปังโดนเคาน์เตอร์
หลอกแบบดิจิตอล
โอเคเคาน์เตอร์นัดสุดท้ายผมไม่เจ็บนะ
เมรัมดี
ไป โดด combo ต่อ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเอ้ย เอ้ยเอ้ยโดดไปปึ๊บไม่โดนอีกหนึ่งสองสาม เรียบร้อย
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ไปเกิดใหม่ไป ไปคุยกับลากมะม่วง
เรียบร้อยสองคิวครับท่านผู้ชม ได้สองคิวแล้วแถมไม่พออันติก็มาแล้วนะแต่ผมจะยังไม่กดนะ โอ้โห แม่งมันจะค้างไปไหนเนี่ยจะตายแล้วนี่อือเอาอันติไปแดก อูสภาพแม่งโทรศัพท์ก็แหลกอีกมันก็มาแล้วอันติมันก็มาแล้วน่ะ
มองมองมอง I wanna hold the
ไปอายุ อุ้มอุ้มอุ้ม ไปไหนไปไหน อยู่มันน่าจะปั๊บปั๊บไม่โดนโอ้โห เราต้องดู skill ระยะของมันดีๆนะตัวของเอบาโลเนี่ย มันจับยากไปหน่อย แต่คงไม่ไหวตัวของมันหรอกเพราะว่าตัวของผมเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่าแถมอันจำพวก ulti นี่มันจะแบบ เออยังไงดีอะพูดยังไงดีก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอะไรประมาณนี้แหละครับ ปุ้ม เรียบร้อย หนึ่งสองสาม
可
โอเคเรียบร้อยคิวที่สามครับ หนึ่งสอง
八八八，
เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ เออหรือว่ามันออกเกมไปแล้วเดี๋ยวดูก่อน เอิมคือว่าในตอนนี้มันออกเกมไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับและตอนนี้มันก็เข้ามาแล้วนะตอนนี้มันก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า เออน่าจะมีธุระที่ด้านนอกแหละก็เลยออกเกมไป ขนาดเน็ตผมปิงขนาดนี้ผมยังเล่นได้เลยนะเนี่ย อืม นะนะนะมาละ โอ้โห หายแล้วจอค้าง ชิบหายแล้วครับทุกคนจอผมค้าง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บจอผมค้างจอผมค้าง หวังว่ามันจะไม่ฆ่าผมนะตอนนี้จอผมค้างครับทุกคนผมทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย โอเคได้ละได้ละ
Okay.
โอ้โหตะกี้นี่คลิกอะไรไม่โดนเลยนะ เอาเดฟเป็นอีกแล้วนี่มันเป็นอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เรื่องหาอะไรแม่งก็จะเกิดกับโทรศัพท์กูอยู่ตลอดเลยไม่เป็นที่อะไรก็ไม่รู้อะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวคิวนี้ผมจะไม่นับนะครับเพราะว่าในตอนนี้ผมจอค้างอยู่เดี๋ยวผมขอแก้แป๊บนึง โอเคกลับมาละคิวตะกี้ผมจะไม่นับก็แล้วกัน ถือว่าเออตะกี้ผมมันเกิดข้อผิดพลาดอะนะผมก็จะไม่นับแล้วกัน มาตอนนี้ผมก็พร้อมละมึงเข้ามา ทีนี้ผมพร้อมละคุณเข้ามาเลย แต่มันยังแลกอยู่นะ มันยังแลกอยู่ดูที่ผมกดเนี่ย มันโอ้โหเห็นปะสภาพขนาดผมกดไม่โดนยังติดอยู่นะ เออเออ
Nope.
เน็ตผมปิงอ่ะมันคอมโบต่อไม่ได้อ่ะดู แม่งบางครั้งก็จะเห็นมันวาร์ปอ่ะ มันวาร์ปไปวาร์ปมาเอ้าเป็นอีกละ มึงจะค้างบ่อยไปไหนวะ เนี่ยค้างอีกแล้วจอกูไอ้เหี้ย โอเคกลับมาละเกือบหลับแต่กลับมาได้ แม่งใครเป็นแบบนี้บ้างครับ ถ้าใครรู้วิธีแก้ก็ทักมาได้นะซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีนะที่จะทำให้มันดีขึ้นน่ะ เพราะว่าบางครั้งนี่มันค้างนี่ก็คือค้างตลอดไปหรือว่าแบบค้างนานเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นแหละเครื่องของผมเนี่ย เออ เน็ตก็ปิงอีกเครื่องก็ค้างแถมเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมรับไม่ได้เว้ย แม่ง ตอนไหนว่าจะมีได้มีคอมลื่นๆเล่นอะไรกับเขาบ้างเนี่ยปัญหาโทรศัพท์แหลกอะไรพวกนี้อยู่กับเขามานานแล้ว ไม่ไม่แก้ปัญหาสักทีอ่ะโอ้ เดี๋ยวก็แหลกเดี๋ยวก็ค้างนี่เห็นป่ะอันนี้คือปล่อยแล้วนะเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เดินไปเองแบบเนี้ย นี่แหละคือปัญหา เฮ้ยพอเปิดอันติกูเนาะ กูยอม มาเดเดี๋ยวหลบเดี๋ยวหลบให้ดู หลบอันติกาโร่ได้ง่ายๆไม่ยากเลย โอเค อนาคตผมจบสิ้น กูตายหลบอันติกาโร่ได้ง่ายๆไม่ยากเลย เออคิวนี้เดี๋ยวนับก็ได้นี่คือครั้งแรกที่มันฆ่าผมได้นะส่วนเรื่องอื่นๆผมจะไม่นับแล้วกันเพราะว่าอันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันฆ่าไงแบบว่าอยู่ดีๆมันเกิดปัญหาขึ้นก็เลยอยู่มันก็ไม่รู้ไงมันก็เลยฆ่าผมเอา ไม่ได้อีกแล้วหรอ อะเฮ้ยอะเฮ้ย อยู่ตรงนี้ โอเคโดน โดดไปปุ๊บ ไปกดเคาน์เตอร์ปุ๊บ เนาะไม่กด เราเดาสถานการณ์ กาโร่ไม่ดียาก ดูคอมโบมันทำนี่ โดนสักนะไม่ผิดพลาดสักครั้งเลย มาได้อันตีละ มึงชิบหายแล้วรู้เปล่า แฮ่แกไม่รอดแน่ พายุทอร์นาโด ย่าเราต้องซูมให้ไกลที่สุดนะ เพื่อจะดูว่าแม่งตกตรงไหน แล้วก็ฟาดปุ๊บ เอ้า ไม่โดนอีก ตีหน่อยเด้ นี่คือ skill ที่โหดที่สุดของเราแล้วนะ เราต้องดูว่ามันไปตกตรงไหนบ้างจะได้ฟาดโดน ตรงนี้ บึ้ม แตก ส่วน skill ที่เหลือเรามาใช้กับบอท แม่งไม่โดนนะ เชี่ยแม่งไม่โดน เสียดายว่ะ โอ้โห นี่ก็น่าจะเป็นคิวอีกคิวหนึ่งนะ แต่สำหรับบอทนี่ผมจะไม่นับนะ ผมจะนับแค่ผมฆ่าไอ้นั่นมาก็แค่นั้น
เอิมทุกคนครับ หลังจากที่ผมฆ่ามันไปตะกี้นี้มันก็กดออกเกมไปแล้วอ่ะ งั้นก็ในคลิปนี้ผมก็เป็นคนชนะนะครับ เพราะว่าผมฆ่าเขาไปสามครั้ง แล้วก็มันก็ฆ่าผมได้แค่ครั้งเดียวเองนะ ใช่ใช่ใช่ผมจำได้ ผมฆ่ามันได้สามครั้ง แล้วก็มันฆ่าผมได้ครั้งเดียวผมจำได้ แล้วก็คนดูคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ใหม่ๆ ผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกดติดตามให้ผมถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆด้วยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้นั้นก็ใกล้ดึกแล้ว เหลืออีกแค่ สามร้อย sub เองก็จะถึงละ แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีแต่เท่านี้ก่อนแหละ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับ งั้นก็ bye bye ครับ